Nerd Review Eight, seven, six, five, four, three. วันนี้นะเราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องที่เจ็ดใช่ไหมวะ
โอ้โห จะนับกันจริงๆเหรอ
เอ่อมีมันโต้เออ The Dark Knight สามภาค
Following มีเมนโต The Dark Knight สาม ห้า
แล้ว
The Prestige
ห้าละ Prestige หกละ
เอางี้ไม่ต้องไปนับ แต่หลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ เสด็จพ่ออ่า
ผมว่าผมพูดจริงๆนะไอ้คำว่าเสด็จพ่อโนแลนเนี่ยผมว่ามันดูมันดูมันดูเกินไป
อ่า <laughs> มันดูมันดูมันมันดูนะนิดนึงนะ
นะฮะ เลอะเลอะเทอะนะฮะเอางี้เป็นว่าคุณลุงโนแลนกลับมานะครับพร้อมกับทีมนักแสดงครบเครื่องคับคั่งนะครับผมแล้วก็ค้นคลักนะนี่มีคนบอกแล้วเรื่องที่สิบสองครับโอเคคริสโตเฟอร์โนแลนนะกลับมาพร้อมกับนักแสดงคู่บุญของเขานะคิลเลียนเมอร์ฟี่นะครับมา
อ่าโอเค อ่ะ อืม
casting นะ casting แบทแมนทางโนแลนมองว่าโอ้อยากได้เป็นแบทแมนมากแต่เผอิญว่ามีคนที่เหมาะสมกว่าก็เลยไปเป็นตัวร้ายหลังจากนั้นก็ทำงานร่วมกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งออปเพนไฮเมอร์เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่โนแลนได้มาจากตอนที่ไปอ่านหนังสือชื่อไอ
อืม
American Prometheus ซึ่งถ้าใครรู้จัก
อืม
Prometheus ก็จะรู้ว่ามันเป็นนิยายนิยายโบราณนะนิยายกรีกนะ
อืม ครับ
ที่เล่าเกี่ยวกับคนที่ชื่อโพรเมธีอุสที่ไปเอาไฟมามาให้มนุษย์แล้วก็ตอนจบก็
อืม
tragedy มากโดนจิกไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้วก็ออปเพนไฮเมอร์เนี่ยหรือว่าโรเบิร์ตเจออปเพนไฮเมอร์เนี่ยเป็นบิดาของ
อืม
atomic bomb หรือว่าระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองนะเรื่องราวเนี่ยก็เป็นการมองในมุมมองของโรเบิร์ตเจออปเพนไฮเมอร์ที่ดำเนินเรื่องเรื่องนี้ไปทั้งเรื่องเลยตลอดระยะเวลาสามชั่วโมงที่ผ่านมานะก็หนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่คิลเลียนเมอร์ฟี่นะมีโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์อีกสองคนที่เป็นผู้หญิงก็คือ
ครับ เอมิลี่บันช์กับ
เอมิลี่บลันต์กับฟลอเรนซ์พิว
ฟอเรนพิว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 นะ
พิวพิวพิวนะฮะแล้วก็แมตต์เดมอนเขาเรียกว่าเป็นหนังรวมดาวจริงๆนะฮะ
อ่ะ ครับเอาเป็นว่าเรามีอีกหลายๆชื่อที่เราไม่พูดถึงตรงนี้
เยอะมากผมบอกเลย
ไปเก็บเอาเอง
มันเป็น Easter egg แล้วผมบอกเลยมีนักแสดงออสการ์ท่านหนึ่งรับบทเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อ่าฮะ แต่อยู่ดีๆก็โดดเด่นซะอย่างนั้น
อยู่ๆตอนที่โผล่มาเนี่ยผมคิดเลยว่า
อ่า เออ
ถ้ามึงมาเพราะอะไรแบบนี้นะ
อ่าฮะ
มึงว่างมึงน่าจะว่างมาก
นี่คือมึงด่าเขาอยู่
ใช่นะกลับมาผมรีวิวก่อนแล้วกันผมไปดูมาต้องขอบคุณ
อ่ะ
ยู พี ไอ นะครับอ้าวชิบหายแล้วกูพูดชื่อเขาผิดใช่ไหมขอบคุณ ยู ไอ พี นะครับสำหรับตั๋วนะฮะซึ่ง
ครับ อืมอ่าฮะ
บอกเลยว่าเป็นตั๋วที่ ยู ไอ พี เชิญได้แค่เพจละคนเดียวนะครับเหมือนโควต้าจะน้อยมากแล้วก็เป็น
ใช่
ไอแม็กซ์
แต่ต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งผมเข้าใจว่าเขาอยากให้คนที่ไปดูมารีวิวเนี่ยดูด้วยศักยภาพของหนังที่ดีที่สุดฉะนั้นแล้วจึงดึงทุกคนเข้าสู่โรง
อ่า
ไอแม็กซ์
ไอแม็กซ์ ซึ่งสนุกดีครับก็เข้าไปเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าคือผมเป็นคนที่อาจจะมีบาเรียนิดนึงในเรื่องของหนังอัตชีวประวัติส่วนใหญ่เนี่ยผมเป็นคนที่ดูหนังอัตชีวประวัติที่บ้าน
อ่าฮะ อืม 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 ครับ
นะ เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เลือกที่จะเข้าไปดูในโรงหนังนะ
อ่ะ
แต่พอเป็น Oppenheimer เนี่ยมันต้องสักนิดนึงนะ
อือฮึ
ก็มีการปูเรื่องมาเรื่องของการไม่ใช้ ซี จี ในการทำระเบิดนิวเคลียร์นะซึ่งก็คุณลุงเขาคงไม่ทำระเบิดนิวเคลียร์จริงๆนะครับ <laughs> ไม่งั้นจะมีคนตาย
อือฮึ อ่ะฮะ
แต่อยากเห็นด
อื้ม
วยตาตัวเอง พอเข้าไปดูปุ๊บ โอ้โห จอใหญ่มากนะ แล้วก็ตำแหน่งที่นั่งของผมเนี่ย
อือฮึ
ก็ไม่ได้น่ามาก ก็เป็นภาพยนตร์ที่ตรึงเราได้ตั้งแต่วินาทีแรกยันวินาทีสุดท้ายเลย เป็นการเล่าเรื่องแบบที่ dynamic มากถ้าใครเนี่ยที่ดูงานของโนแลนอยู่แล้วเนี่ย
อืม อือฮึ
จะบอกเลยว่าคุ้นเคย เป็นการเล่าเรื่องที่คุ้นเคยสุดๆ
อืม
มีการตัดสลับ flashback ต่างๆ โนแลนเนี่ยใช้เทคนิคในการเรียงลำดับเรื่องเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำแบบนี้ จริงๆทำแบบเนี้ยมาหลายครั้งแล้ว
อืม
ซึ่งบางเรื่องก็ทำซะยาก
อืม
บางเรื่องก็ทำซะง่ายเลย
อืม
นะ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันกลมกล่อมแล้วกัน อย่าง Tenet เนี่ย
อืม
คือตัวอย่างของความยาก ยากไป ดูรอบเดียวไม่ได้นะ
ยากเกิน
ต้องดูประมาณสักสามรอบ
อือฮึใช่
แล้วมานั่งทบทวน อีด้าได้ยังเข้าใจผิดเลย
ถึงขั้นต้องกลับไปดูรอบสอง
ใช่ งงมากนะฮะ
แต่แต่เพื่อรีวิวครั้งนั้นไอตอนที่รีวิว Tenet เนี่ยต้องดูสองรอบ รอบแรกเนี่ยดูเพื่อเอาอรรถรสก่อน
อ่ารอบสองคือดูเอาเนื้อ
รอบสองดูเพื่อเก็บเนื้อหาแล้ว
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาเอาเอามาทำไลฟ์รีวิวตอนนั้น
มาทำไลฟ์รีวิว
ปรากฏว่าทำเสร็จปุ๊บอ่าช็อก
ช็อก เอ่อเจอช็อกมีเรื่องที่ช็อกอีก
มีเรื่องไปช็อกอีก แต่อธิบายไทม์ไลน์ได้โอเคไหมโอเค
โอเค แต่
แต่มีปัญหาแค่รายละเอียดปลีกย่อยเออ
ถูก แต่ Oppenheimer เนี่ย มีการแบ่งสีด้วยนี่
อ่าฮะ
มีการแบ่งสี
ใช่ชัดเจน
ซึ่ง
เราพูดได้ไหมว่ามันมีกี่สี
เอาจริงๆมีขาวดำกับสีปกติอ่ะเอออ่ะ
อ่าฮะ อ่าโอเค
มีสองโทนขาวดำเนี่ยจะเป็นอ่า
อ่าฮะ อืม
ในมุมมองของสเตลนะ
ครับ
ซึ่งเป็นนักการเมืองคนหนึ่ง ที่คนเล่น คนเล่นนี่ก็คือโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์
ครับ
ทางฝั่ง Oppenheimer จะเป็นสีปกตินะครับ ซึ่งแม้ว่าตัวละครของดาวนี่จะออกมานิดเดียว
อือฮึ
นะครับ แต่ก็ทำให้เรารู้สึกเคลือบแคลงสงสัยนะมีจุดจำหลายอย่างมากนะครับแล้วก็เล่นได้เพื่อทีเด็ดทีขาดมากนะครับ
อือฮึ อือฮึ
เดียวกันคือคิลเลียนเมอร์ฟี่เนี่ยก็คือตัวท็อปอยู่แล้ว เล่นยังไงให้คนรู้สึกว่าเขาสามารถแบกหนังทั้งเรื่องได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ยากนะ
อืม
ไม่ใช่นักแสดงทุกคนทำได้
ครับ ใช่
แล้วก็ความประสาทแดกของโนแลนคือการไล่เจาะหน้าคิลเลียนเมอร์ฟี่เนี่ย อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ผมหงุดหงิดเหมือนกัน เพราะว่าเราดูในโรงใหญ่เนาะ
อืม
ผ้าใบมันใหญ่เท่าตึก
อือฮึ
คือมันใหญ่มากอะ แล้วกูต้องมานั่งดูคิลเลียนเมอร์ฟี่หน้าเท่าตึกอะ
โอเคแต่เดี๋ยวเรามารีวิวกันโดยรายละเอียดเลยดีกว่าอ่ะชอบไอตรงไหนไม่ชอบไอตรงไหน
ไม่ชอบแค่ตอนที่มันมีหน้าชัดหลังเบลอบ่อยๆ ปวดตา
อ๋อเหรอ
มีแค่นี้ มีแค่นี้เรื่องเดียว ส่วนการดำเนินเรื่องเนี่ยผมชอบนะ
อือฮึ
มันจะมีตัวละครหล่นหายบ้าง ซึ่งผมไม่แคร์ เพราะว่าจุดแข็งของหนังเรื่องนี้
อืม
คือการทำให้ทุกคนเป็นตัวละครรอง
ใช่
อ่า แล้วทำให้คิลเลียนเมอร์ฟี่เป็นตัวละครหลัก ดังนั้นดาราเนี่ยเหลือกินเหลือใช้มาก แม้กระทั่งบางซีนที่เอมิลี่บลันต์เนี่ยนั่งอยู่ข้างหลัง
อืม
ก็ตีเบอร์เอมิลี่บลันต์ไปเลย
ตีเป็นวุ้นไปเลย
เป็นวุ้นไปเลย
แต่เรามองออกว่านี่คือเอมิลี่บัน
รู้แหละรู้แหละ
มันคือมันคือเมียของออปเพนไฮเมอร์
ถูกแต่การ
อ่ะ
treat ให้คนรอบข้าง Oppenheimer เนี่ยเป็นเหมือนดั่งตัวละครสมทบเนี่ย
อืม
มันทำให้หนังอ่ะมันทรงพลัง
อ่ อ่าฮะ
เพราะมันมีโฟกัสในการเล่าเรื่องอ่าตัวละครอื่นไม่ต้องมีจุดเริ่มจุดกลางจุดจบไม่ต้องมีเลยตัวละครอื่นทิ้งไปเลยนะ
โอเค ครับ อือฮึ ครับ
แค่มาทำให้การเดินทางของ Oppenheimer เนี่ยมันมีต้นกลางจบที่สมบูรณ์ก็พอ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งเนี่ยคือจุดแข็งของหนัง
อือฮึ
นะครับ คุณด้าว่าไง
ครับผมผมเองต้องพูดอย่างนี้ว่าผมเองอ่ะดีหน่อยตรงว่าผมอ่ะก็ไม่ดูพวกอะไรที่มันมากเกินไปคือพูดง่ายว่ามันจะมีเบื้องหลังตัวอย่างอะไรเพิ่มเติมผมไม่ดูเลยผมจะดูเฉพาะตัวอย่างสองตัวมั้งตัวแรกที่เป็น teaser ตัวที่สองเป็น trailer เนาะดูอยู่แค่ประมาณนั้นเลยแล้วก็เราพอเราไม่ได้รู้ในแง่ detail รายละเอียดของเนื้อหาว่าจะไปตอนไหนคือพวกผมตอนแรกผมคิดแค่ว่า Oppenheimer คือหนังชีวประวัติที่พูดเรื่องของการสร้างนิวเคลียร์ของ
อืมอืมอืม
J. Robert Oppenheimer คือเราคิดแค่เรื่องนี้เว้ยแล้วเราไม่ได้ไปดูประวัติเขาก่อนเลยว่าไอในระหว่างที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาเจออะไรบ้าง
คือไม่ ไม่โดนเฉลยว่าเถอะ
ไม่โดนเฉลยไม่รู้อะไรเลยแล้วก็แบบเข้าไปแบบแบงค์แบงค์ด้วยความแบบหนังโนแลนอ่ะกูต้องไปดูอยู่แล้วต้องไปดูโรง IMAX ด้วยอะไรอย่างงี้
เออ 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 แล้วไงต่อไงเซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์เลย เซอร์ไพรส์แบบคือเราพอเราไม่ได้รู้เนื้อหาว่ามันเป็นประมาณนี้
เออ
หนังมันต้องการโฟกัสแบบนี้เล่าแบบนี้งงมากคือตอนแรกหนังสามชั่วโมงกำลังคิดว่าเออมันต้องสามชั่วโมงเหรอวะ
เออ เยี่ยวแตกเลย
สองชั่วโมงพอไหมวะ
<laughs>
แต่พอรู้วิธีการของมันและพยายามสิ่งที่มันไปเจาะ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 เนี่ย
เออ เออ
เอาจริงๆนะถ้าเกิดถ้าเกิดเราโฟกัสเนื้อหากันแบบ Oppenheimer แบบละเอียดกว่านี้นะผมว่าต้องมี สี่ห้า ชั่วโมงด้วยซ้ำแต่เนี่ยโนแลนอ่ะ
โอ้โห
cut มาแล้วเหลือให้สามชั่วโมงแล้วประเด็นคือมันเป็นหนังที่มันมีการสำรวจไปที่ประเด็นความเปราะบางที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงานของ
ย่อแล้ว
Oppenheimer
ยังไงเปราะบางยังไง
เกี่ยวกับความสัมพันธ์
อ๋อ
ของตัวละครต่างๆเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเคยผ่านเลยมานอกก่อนหน้าที่จะมาทำงานงานนี้
ครับครับ เออ อ๋อ
มันมีเบื้องหลังมันมีเบื้องลึกอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ขาวสะอาดขนาดนั้น
อ๋อคุณกำลังด่าว่า
อ่ะ
Oppenheimer เนี่ยสกปรก
ไม่ใช่สิ
เออ
คือมันพยายามทำตัวละครเนี้ยมันตีภาพเป็นแบบโอเคเอาจริงๆ Oppenheimer เนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นบิดาแห่งปรมาณูเนาะ
เออ
ถามว่าเขาเป็นคนเลวร้ายไหมถ้าเกิดมองในภาพมองไกลๆเราจะรู้สึกว่าเขาฆ่าคนระดับแสนคนนะมึง
โห เออคือหมายถึงว่าเขาเนี่ย
เขาเขาประดิษฐ์ในสิ่งที่ไปฆ่าคน
คือคุณเขาประดิษฐ์ในสิ่งอ่าอ่า
ระดับแสนคนน่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็คือเหมือนกับการล้างเผ่าพันธุ์อย่างแบบหนึ่งอ่ะนึกออกไหม
อ่าอ่า
มันก็ดูเลวร้ายนะใช่แต่พอเรามามองภาพในหนังภาพยนตร์เรื่องนี้โอเคมันจะเห็นว่า
เออ เขาก็ฆ่าคนจริงๆแหละ
แต่มันเป็นการฆ่าคนโดยนโยบาย
<laughs> อ๋ออ่า
ทางการเมือง อ่าทางการทหารว่าไป
อ่าตามเรื่องราวจริงๆเนี่ย Oppenheimer ไม่เห็นด้วยกับการ
อ่ะ อ่ะฮะ
bomb นางาซากินะ
ไม่ได้เห็นด้วย
ไม่ได้เห็นด้วยคือฮิโรชิมาเนี่ยห้าสิบห้าสิบ
อ่าฮะ อืม
แต่นางาซากิเนี่ยคือไม่เห็นด้วยเลย
ไม่เห็นด้วย
เพราะถือว่าเป็นเกินกว่าเหตุ
ใช่
เออ
คือคือตอนแรกเหมือนเขาพยายามจะหลบเลี่ยงจุดที่คนจะอยู่กันด้วย
อืมอืม
คือพูดง่ายว่าพยายามบอมเหมือนเป็นบอมขู่มากกว่า
แต่จริงๆแล้วอ่ะก็ต้องบอมที่ที่คนอยู่แหละเพราะว่ามันเป็นสงครามแล้วเขาอยากจะเอาจริงแต่สำหรับผมในมุมของผม
อ่าฮะ อืม อ่ะ อืม อืม
ผมนั่งดูผมหดหู่มากนะครับ
อืม อ่ะใช่อ่ะแล้วแล้วเราดึงกลับมาที่ตัวละคร Oppenheimer
อืม
เราก็จะเห็นว่าคือเขาเป็นคนเลวไหมเราเราอาจจะตีภาพอย่างนั้นได้ไหมก็ก็ได้ไม่เต็มร้อยนะแต่ขณะเดียวกันประวัติเขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใสสะอาดขนาดนั้นเขาก็เคยผ่านความรู้จักฝ่ายนั้นฝ่ายนี้แล้วก็มันมีผลต่ออ่ะ
อืม ไม่ไม่ประเด็นคืออย่างนี้ถ้าจะคุยก็คุยเลยถ้าคุณจะตีความว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่ดีผมต้องตีความใหม่ว่าสมัยนั้นเนี่ยคอมมิวนิสต์มันเป็นแนวคิดนะครับ
อืม อืม อ่า
คอมมิวนิสต์เนี่ยมันเป็นแนวคิดคอมมิวนิสต์ที่เป็นเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมีแค่โซเวียต
อืม อืม
คราวนี้เนี่ยผมต้องบอกกันว่าถ้าคุณจะมาบอกว่าเลวไม่เลวเนี่ยผมว่าอันนี้ผิดละอันนี้ผิดประเด็น
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่ไม่
ประเด็นจริงๆอ่ะคือออปเพนไฮเมอร์อ่ะชอบไอเดียคอมมิวนิสต์แต่ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์
ไม่ อ่าฮะ ไม่แต่มันก็มีส่วนไปคาบเกี่ยวในช่วงเวลาหนึ่งมันเลยทำให้ประวัติมันมีความมลทินถ้าเกิดในมองในสายตาของคนอเมริกัน
ซึ่งจริงๆใช่แต่ประเด็นคือมลทินเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากประวัติของออปเพนไฮเมอร์อย่างเดียวมันเกิดจากการที่มันมีคนใส่ความเขาด้วย
อืม อืม อืม
อืมเพื่อให้เอกสารมันตรงนี้ซึ่งผมไม่อยากให้คุณได้พูดว่ามีมลทินไม่ดีหรืออะไรเงี้ยมันจริงๆคำว่าการที่คุณมีความคิดที่ไม่ตรงกับกระแสหลักตอนนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณผิดไง
อ่าใช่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  ใช่ อืม ไม่ไม่คือผมพยายามจะสื่อสารว่าคำว่ามลทินมันไม่ใช่ความหมายของคำว่าผิดเต็มประตูขนาดนั้นแต่ความหมายคือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนมองว่าคนคนนี้มันมีประวัติที่ไม่ดีทำให้คนมองได้ไงนึกออกไหมอ่ะโอเค
เออใช่ไหม เออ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  เออเออเข้าใจแต่ ณวันนั้นเนี่ยมันมองแบบนั้นแหละ
อืม อ่ะฮะ
ว่าคอมมี่ไม่ดีประชาธิปไตยถูกอะไรเงี้ยใครเป็นคอมมี่ต้องตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ อ่าฮะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามารีบสรุปเนื้อหาเลยดีกว่าว่าอะไรคือข้อน่าสนใจและอะไรที่ทำให้คุณควรไปดู
เออ
Oppenheimer ในโรงภาพยนตร์
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการแสดงอ่ะมันเอาอยู่ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าใครหวังจะไปดูระเบิดสวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องถ้าคาดหวังตรงเนี้ยปุ๊บอ่ะผิดหวังทันทีเลยเพราะว่าจะคือคนมันจะมันจะรออ่ะ
อือฮึ อืม ครับ อืม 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 เข้าใจ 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 แต่ถ้าเกิดเราเราโฟกัสกันที่คอนเทนต์จริงๆนะเราจะรู้สึกว่าวิธีการไต่ระดับไปสู่ฉากทดลองระเบิดอะทดสอบระเบิดอะ
เออเออเออ เราเร้าใจอยู่
มันเร้าใจอยู่นะ
เออ
คือหนังอะมันสามชั่วโมงนะ มันฟังดูว่ายาวมาก คนหลายๆคนน่าคิดว่าน่าเบื่อ
อืมอืม
แต่เอางี้หนังสามชั่วโมงเนี่ย
อืมอืม
ถ้าเกิดใครอะคุ้นเคยกับหนังของโนแลนอยู่แล้ว จะรู้ว่าเขาเล่าหนังสองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงกว่า
เออเออ
วิธีการเล่าอะของเขาเขาจะมีวิธีการในการสับสับไหมนึกออกนึกออกเขาว่าสับไหม
อืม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 
แต่สับแล้วดูรู้เรื่องนะ
อืมอืมอืม
แต่ต้องบอกงี้ดูรู้เรื่องต่อเมื่อเราออกจากโรงมาแล้วเราเรามานั่งไล่เรียงความคิดอีกรอบหนึ่งอ๋อเราก็จะเข้าใจประเด็นต่างๆแต่เรื่องนี้ก็เป็นเหมือนกันก็คือวิธีการสลับไทม์ไลน์ซึ่งมันก็สลับกันเละเหมือนอยู่กัน
อืมอืมอืม อืม
แต่มันดีหน่อยตรงที่ว่ามันใช้วิธีการแบ่งภาพเป็นโทนขาวดำกับโทนสี
สลับกันเละอีก อ่า
เราเลยมองเห็นชัดเจนว่าอ๋ออันนี้คือมุมมองของตัวละครหนึ่งอันนี้คือมุมมองอีกตัวละครหนึ่ง
เออ ใช่แล้วให้มันชนกัน
อ่า อ่าใช่ให้มันมา impact กันช่วงท้ายเรื่อง
อ่า
นั่นแหละมันเลยทำให้ถ้าเกิดพอเราดูคอนเซ็ปต์ตรงนี้รู้เรื่องอ่าโอเคถ้าเกิดและเราพยายามไล่เรียงไอสิ่งที่คอนเทนต์เขาพูดเราจะรู้ว่าหนังมันอัดด้วยเนื้อหายาวๆบทพูดนู่นนี่นั่นถ้าเกิดใครเป็นแฟนโนแลนจะรู้สึกว่าหนังมันไม่ได้น่าเบื่อแต่ถ้าเกิดคุณไม่คุ้นมือโนแลนมาก่อนอาจจะรู้สึกมันนั่นน่าเบื่อ
เนี่ยแบ่งเขาแบ่งเราอีกแล้ว
ไม่มันต้องบอกคือพวกผมพูดพูดอย่างนี้คุณน่ะถ้าเกิดคุณไม่รู้จักโนแลนมาก่อนแล้วคุณมาดูหนังเรื่องนี้คุณจะรู้สึกนิดนึง
เออเออเออ เออ เออเออ
ไหมรู้สึกมีปัญหาในการการเข้าใจ continue ของเขา
ประมาณหนึ่งเพราะมันตัดงงตัดงง
อ่าแต่ถ้าเกิด อ่าแต่ถ้าเกิดคุณดูมาก่อนคุณเคยเจอ Tenet มาก่อนคุณเคยเจอ The Dark Knight มาก่อน The Dark Knight ผมว่ามันก็มันก็มีบางสิ่งที่คล้ายคลึงกันนะหรือดันเคิร์กอะไรเงี้ยคุณจะรู้เว้ยว่านี่แหละคือโนแลนสไตล์และโนแลนเขาเล่าแบบนี้
อืม ดันเคิร์กกับเลอะเทอะ
อ่าฮะ
ดูแล้วพยายามเล่นกับเวลา
อืม ครับ
โนแลนชอบเล่นกับเวลา
ครับอืม
เทนเน็ตเนี่ยลองของโนแลนไม่ได้ perfect ทุกอย่างหรอกครับ
อืม อืมไม่
หนังแต่ละเรื่องเขาก็จะมี Interstellar ก็เหมือนกันอินเตอร์เตล่านี่ก็คือ
อืมเออใช่หนังปรัชญา
ความกล้าในการที่จะขยี้ไซไฟเข้าไปอะไรประมาณนี้กับเรื่องของฟิสิกส์เรื่องของอะไรเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยก็คือหนังเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นความกลมกล่อมที่มันถูกบีบอัดมา
อืมไซไฟอืมฮึ อืมฮึ ใช่ ครับ อืม อืมฮึ
จนกลายเป็น Oppenheimer ผมว่ามันเป็นเหมือนกับหิ้งที่แบบว่าสะสมด้วยประสบการณ์ต่างๆของโนแลนที่เอายกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ใช่ ใช่ครับ อย่างที่แบมแบมบอกเลยครับว่าอย่าคาดหวังระเบิดมันไม่ใช่หนังวิธีการทำระเบิดใช่
ซึ่ง ใช่
คือตอนแรกถ้าเกิดใครวางว่าอยากจะไปดูวิธีการทำระเบิด
หรืออยากดูฉากระเบิดจริงที่โนแลนใช้นิวเคลียร์ระเบิดใส่คนตายจริงอะไรอย่างเงี้ยดูผิดเรื่องแล้วอาจจะต้องไปดู
เออ อืม อืม ดูผิดละ
Transformer
อย่างนั้นไปอะไรอย่างนี้นะก็นั่นแหละครับก็เลยคิดว่าส่วนตัวก็โอเคอย่างที่บอกอะความคาดหวังเราอาจจะคาดหวังไว้แบบนึงแต่ผมเองอะด้วยความที่เราอะเข้าใจวิถีของโนแลนอยู่แล้วเราเลยยอมรับในเรื่องนี้ได้คอนเซ็ปต์ที่เขาไปในเรื่องราวนี้ได้
<laughs> เออ อืม อืม แต่อย่างที่บอกคือ
และมันก็เป็นเซอร์ไพรส์ของผมมันก็สนุกในแบบที่เออเฮ้ยมันมีรสชาติแบบนี้ในหนังของโนแลนก็ดีเหมือนกันอ่าฮะ
อืม ผมอะอย่างที่บอกคือผมอะไม่อยากให้แบ่งเขาแบ่งเราเนาะผมอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าการเข้าไปดูหนังเรื่องนึงอะคนทำหนังดีๆเนี่ยที่ทำหนังจริงๆผมไม่ได้บอกว่าหนังอื่นไม่จริงนะแต่หมายถึงว่าหาวิธีหาวิธีเดี๋ยวนะ
อืม อืม ครับ ครับ อืม สบายแขกมาถึงบ้านนะ
สวัสดีค่ะ เย้เข้ามาแล้ว
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่อง Oppenheimer เดี๋ยวเรามาคุยอีกนิดนึงเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนก่อน
อ่ะให้เท่าไหร่
นะฮะผมให้ Oppenheimer ที่เก้าเต็มสิบนะครับผมก็ไม่ใช่หนังของโนแลนที่ดีที่สุดแต่ถามว่าเป็นหนังงาน
อ่า
craft ที่ดี
เออ
เรื่องหนึ่งในปีนี้ไม่ใช่เรายอมรับว่าโดยคุณภาพโดยวิธีการโดยจัดการจัดการเขายังดีเหมือนเดิม
เออ โอเค
สำหรับผมว่าผมรู้สึกว่าผมรอบนี้ผมดูสนุกกว่า Tenet นะงงไหม
อ่ะมันแน่นอนอยู่แล้ว
Tenet มันมันยากไปนิดนึงอันเนี้ยคือคือถึงต่อให้ผมเองไม่ได้รู้จักประวัติเจโรเบิร์ตออปเพนไฮเมอร์เยอะหรือกระทั่งอ่านักฟิสิกส์ข้างเคียงนู่นนี่นั่นโอเคเราอาจจะรู้จัก
เออเออ เออเออไฮเซนเบิร์ก
อ่าหรือว่า
นีมบอม
นี่ไง
ใครอ่ะ
พี่หัวฟูอ่ะ
ไอน์สไตน์
ไอตายอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะอาจจะรู้อยู่บ้างแต่อย่างน้อยๆเรารู้สึกว่าเขาก็สามารถเล่าประวัติของคนคนนี้โดยที่โฟกัสไปที่สิ่งองค์ประกอบรอบข้างได้ได้น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามไปทั้งเรื่องแล้วก็อย่างที่บอกมันเซอร์ไพรส์ที่ว่าอ๋อมันเล่าแบบวิธีการนี้เหรอ
อ่า ถูกแล้วก็เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งคือดารารับเชิญเยอะมาก
เออ อืม ใช่อีกเรื่องหนึ่ง
มาเป็นระเบิดเถิดเทิงเลยไอ้เหี้ย
นะ ระเบิดเชิงไอ้เหี้ยโคตรเก่าเลยนะระเบิดเชิงเนี่ย
<laughs> นึก นึกว่าดู <laughs> นึกว่าดูรายการปัญญา
เออนะคุณอ้ำให้ไหร่
<laughs> ผมให้สิบเต็มสิบผมชอบผมชอบผมอาจจะเป็นแบบผมชอบหนังอัตชีวประวัติด้วยแหละแล้วก็มีดาราขวัญใจผมด้วยก็คือโรเบิร์ต
โอ้ อ่า ใคร โรเบิร์ตดาวนี่
อ่าดาวนี่ผมชอบดาวนี่
ผมพูดอีกนิดนึงได้ไหมโรเบิร์ตดาวนี่อ่ะอันนี้ก็เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกัน
ทำไม
คือผมไม่คิดว่าบทบาทของโรเบิร์ตจะเยอะขนาดนี้
อ๋อไม่คิดว่าเยอะ
คือรู้สึกว่า อาร์ ดี เจ เนี่ยเป็น rare item ของเรื่องนี้แล้วผมพูดได้เลยนะว่าคือถ้าเกิดออสการ์เนี่ยขอขอถ้าเกิดขอได้นะสองตำแหน่งนะดารานำชายยังไงผมว่าเข้าอยู่แล้วคิลเลียนแต่ถ้าเกิดดาราสมทบชายแม่ง
เออเออ เออ
อาร์ ดี เจ ต้องเข้า
อ่า
คือเอาจริงอะ
จะจะไม่ให้พี่คนนั้นเหรอพี่คนที่ปากกาตกอ่ะ
ไม่ให้ ได้ไม่นานไม่เองมาโถก็นั่นแหละครับผมรู้สึกว่าเนี่ยคือสองบทบาทที่เด่นมากๆแล้ว
<laughs> อ๋อได้โอเค เออโอเค
และแน่นอนคือหนังออสการ์ในสาสาขาเรื่องเสียงสาขาเรื่องอะไรเนี่ยคือแบบยกให้เขา
เอออีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดว่ามันดีจริงๆก็คือสกอร์ของลูวิกลูวิกดีดีดีถือว่ารู้สึกประทับใจว่าเอออย่างน้อยก็ได้ได้ฟังสกอร์ของชายแท้ที่ที่ทำงานมาดี
เออ อืม คุณรันสัน ดี โคตรเฮียเลยนะครับ
เฮ้ยแต่ลูวิกลูวิกเป็นคนที่ทำงาน
อ่าโอเค อ่า
steady มากคือทุกงานที่ลูวิกทำกูชอบหมด
อ่า ไม่แต่ต้องพูดอย่างงี้นะมันจะไม่ใช่ทีมสกอร์ที่เด่นแบบ The Mandalorian หรืออะไรแบบนั้น
เออเออแล้วก็ไม่หนวกหูเหมือน Tenet ด้วย
ใช่ มันมันจะเป็นเหมือนเน้นเน้นเสียงบรรยากาศแล้วเราจะแบบเหมือนกับมันจะหลอมรวมไปกับหนังจนเราแบบใช้คำว่าเราอาจจะไม่โฟกัสมันนะ
เออ เออเออเออ
แต่องค์ประกอบของเพลงอ่ะมันก็ไปช่วยหนุนนำอะไรบางอย่างให้ตัวของคอนเทนต์เนี่ยมันน่าสนใจน่าติดตาม
อ่าได้
อะไรอย่างนั้น
ประมาณนี้ Oppenheimer